สวัสดีครับ ผมนายฐิติวัฒน์ พันธุ์ดี สฟ2/2 รหัส 029 วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องคุณค่าของนันทนาการ คุณค่าสำหรับบุคคล คุณค่าสำหรับครอบครัว คุณค่าสำหรับกลุ่มหรือหมู่คณะ คุณค่าสำหรับชุมชน คุณค่าสำหรับประเทศชาติ คุณค่าสำหรับนานาชาติหรือสากล คุณค่าสำหรับบุคคล นันทนาการช่วยเสริมสร้างสุขภาพและจิตใจ ทำให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจผ่อนคลาย ช่วยควบคุมอารมณ์ เพิ่มความสุข และลดความเครียดในชีวิตประจำวัน ยังส่งเสริมความสัมพันธ์ทางสังคมและพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของบุคคลอีกด้วย คุณค่าสำหรับครอบครัว นันทนาการช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความอบอุ่นภายในครอบครัวส่งเสริม การใช้ชีวิตร่วมการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณค่าและเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน ช่วยลดความตึงเครียดสร้างความสุขและความสามัคคีในครอบครัว คุณค่าสำหรับกลุ่มหรือหมู่คณะ นันทนาการช่วยส่งเสริมความสามัคคีและความร่วมมือกันในกลุ่มหรือหมู่คณะ ช่วยให้สมาชิกหรือสมาชิกการทำงานเป็นทีมและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและบรรยากาศที่เป็นมิตรในการอยู่ร่วมกัน คุณค่าสำหรับชุมชน นันทนาการช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีและระหว่างคนในชุมชนและส่งเสริมความสามัคคี ช่วยลดปัญหาสังคมเช่นความขัดแย้งหรือพฤติกรรมเบี่ยงเบน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน คุณค่าสำหรับประเทศชาติ นันทนาการช่วยเสริมสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพทั้งกายและจิตใจ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยลดปัญหาสังคมและส่งเสริมความมั่นคงของประเทศชาติในระยะยาว คุณค่าสำหรับนานาชาติหรือสากล นันทนาการช่วยส่งเสริมความเข้าใจและมิตรภาพระหว่างประชาชนต่างชาติ เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและเรียนรู้ความหลากหลายทางด้านสังคม ช่วยสร้างสันติภาพ ความร่วมมือ และความสามัคคีในระดับนานาชาติ